สวัสดีค่ะ ตอนนี้กาวดูลอปราคากำลังจะไปดาวอังคาร ซึ่งทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเฮลิโคเนีย เบิร์ดออฟพาราไดส์ และกาวดูลอปเหมือนหรือต่างกันอย่างไร และจะเลือกซื้อยังไงนะ จะได้ไม่ถูกหลอก มาดูกันค่ะ
Do you wanna know?
จากที่เราพยายามศึกษาจากอากู เรื่องเฮลิโคเนียพันกาวดูลอป แต่ก็หาข้อมูลไม่เจอค่ะ แต่ตามที่เราเข้าใจเนี่ย กาวดูลอปอยู่ในวงเดียวกันกับเฮลิโคเนียค่ะ แต่มีความแตกต่างกันนิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าต่างกันอย่างไร
เพราะตอนนี้เราลงทุนซื้อเพื่อมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเลยจ้า
เฮลิโคเนียมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาและหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน โดยชื่อเฮลิโคเนียนำมาจากภูเขาเฮลิคอนที่เป็นที่สถิตของเทพธิดาเก้าพระองค์ ซึ่งมีความงามและความเป็นอมตะ เช่นเดียวกันกับต้นเฮลิโคเนียที่มีความงาม และนำมาปักแจกันดอกก็จะคงทนอยู่ได้นาน จึงเป็นที่มาของชื่อค่ะ ทีนี้พอมาอยู่ในไทยก็ได้ชื่อว่าธรรมรักษา ก้ามกุ้ง ก้ามปู ก้ามกั้ง มีหลายชื่อเลยค่ะ ซึ่งคนโบราณมีความเชื่อว่าหากปลูกธรรมรักษาไว้จะช่วยให้คนในบ้านไม่เจอกับสิ่งชั่วร้าย เหมือนมีธรรมะคอยรักษาปกป้องคุ้มครองนั่นเอง และก็ยังเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของลำปางด้วยนะคะ ธรรมรักษาหรือเฮลิโคเนียมีหลากหลายสายพันธุ์ ความสูงมีตั้งแต่ ห้าสิบ เซนจนถึง สี่ เมตรกันเลยค่ะ เป็นไม้อวบน้ำ มีลำต้นใต้ดินแบบเหง้า ขึ้นเป็นกอ ใบคล้ายลักษณะใบกล้วย ดอกมีหลักๆสองแบบ คือแบบช่อตั้งและแบบดอกห้อย โดยดอกจะมีหลายสี เช่น ชมพู แดง ส้ม เหลือง ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบระหว่างเฮลิโคเนียด่างกับกาวดูลอปด่างว่ามีความต่างกันอย่างไร เริ่มต้นที่ส่วนสูงก่อนนะคะ กาวดูลอปฝั่งซ้ายจะดูสูงกว่าเฮลิโคเนียค่อนข้างมากเลยค่ะ ต่อมาเป็นขนาดใบ ขนาดใบของเฮลิโคเนียนะคะ จะขนาดใบเล็กกว่ากาวดูลอปค่ะ กาวดูลอปจะใบใหญ่คล้ายกับใบกล้วย และลายก็จะเหมือนฟลอริด้าเลยค่ะ ส่วนลำต้นอันนี้จะค่อนข้างดูได้ชัดเจนเลยค่ะ ลำต้นเฮลิโคเนียด่างจะเป็นสีเขียวอ่อนเขียวแก่เป็นลักษณะลายด่างนะคะ ซึ่งมีอีกแบบหนึ่งลำต้นจะเป็นสีแดงที่เขาเรียกกันว่าเบิร์ดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่เขาเรียกว่าเบิร์ดน่าจะมาจาก เบิร์ออฟพาราไดส์ นะคะ แต่จากการที่เราหาข้อมูลเนี่ย เบิร์ออฟพาราไดส์ จะเป็นคนละวงกันกับเฮลิโคเนีย ดอกก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ส่วนใหญ่คนขายมักจะเรียกเบิร์ดหรือเบิร์ดเล็กเบิร์ดด่างดอกแดงประมาณนี้นะคะ แต่กาวดูลอปถึงใบจะด่างแต่เขาไม่ด่างลงก้านนะคะ ลำต้นเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีออกสีน้ำตาลแดงประมาณในรูปนี้เลยค่ะ ส่วนราคาเนี่ย อันนี้จากที่เราทราบมานะคะ อาจจะถูกต้องหรือไม่ยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ราคาของกาวดูลอปเมื่อก่อนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ ตอนนี้ราคาของกาวก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามพัน อัพนะคะ บางร้านจะขายกันหลักหมื่นเลยก็มีค่ะ ส่วนเฮลิโคเนียราคาเมื่อก่อนน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยนะคะ ปัจจุบันราคาก็อัพตามกาวดูลอปไปด้วยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเฮลิโคเนีย กาวดูลอป หรือแม้กระทั่งเบิร์ดออฟพาราไดส์ก็ตามนะคะ จะชอบดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบเฉอะแฉะนะคะ ปุ๋ยสามารถให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยละลายช้าได้นะคะ แดดควรจะเป็นแดดรำไรนะคะ เพราะหากเขาโดนแดดมากๆเนี่ย ใบด่างๆของเขาก็อาจจะไหม้ได้ค่ะ ซึ่งสีหรือความด่างของใบนะคะ จะสวยไม่สวยแสงแดดก็มีผลมากทีเดียวค่ะ การขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อหรือผ่ากอนะคะ โดยรวมแล้วนะคะสำหรับเฮลิโคเนียหรือกาวดูลอปนี้นะคะ แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ต้องดูแลมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งไล่ตาด่างด้วยนะคะ ซึ่ง ต้นนี้ปลูกยังไงนะคะ ก็ด่าง และให้เทวดาเลี้ยงก็โตได้แล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองหามาดูนะคะ และถ้าเกิดใครยังแยกแยะไม่ได้ว่า ตกลงมันต่างกันยังไง
ก็อาจจะลองเอฟของจริงมาเหมือนเราตอนต้นคลิปก็ได้นะคะ
พอได้มาเราก็เห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองต้นค่อนข้างมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ